ท่านที่เคารพครับสารสวนชวนชีวันนี้ว่าด้วยสมุนไพรในสวนครั้งที่สองครับผม มาดูรางจืดราชาสมุนไพร ได้ทำคลิปหนึ่งไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน ช่วงนั้น ต้น ว่านในรางจืดนี่มันจะ เชื่อมจาก จุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วขึ้นมายังต้นสะเดานี้ เลยเห็นว่า มันขึ้นไปนี่มันจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะว่ามันสูงนะครับก็เลยมาดัดแปลง แม้ต้นสะเดาก็ตัดออกให้มันแตกใหม่นะแตกใหม่หมดนะครับ ส่วน รางจืดนี่ก็เบนทาง ทางเดินของมันไม่ให้มันขึ้นสะเดาอีก ให้มันมา ขึ้นอยู่ทางฝั่งนี้นะเนี่ย ทำ ที่ให้มันไต่มาอยู่ทางนี้นะครับ ให้มันอยู่ทางด้านนี้นะครับนะ แต่ก็ไม่ต้องการที่จะให้มันไปเชื่อมกันกับต้น ทางด้านโน้นนะครับ อันนั้นเป็นต้นฟักข้าวนะครับต้นฟักเครือฟักข้าว ก็เลยแยกไม่ให้มันไปเชื่อมกันนะ พยายามให้มันอยู่ส่วนใครส่วนมันนะครับเพื่อจะได้ ไม่ปะปนกันจะไม่สับสนเวลา เราจะ เก็บเอาไปหรือประโยชน์ จากรางจืดก็จะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ มันเจริญเติบโต ในช่วงหน้าฝนมันจะเขียวงามมากนะอันนี้มันหน้าแล้งมันก็ อาจจะไม่พอน้ำนะครับเอาน้ำใส่ก็ไม่มากนักนะครับที่ พื้นดินนี่นะครับแล้วมันออกดอกอันนี้มันออกดอกนะครับ ดอกสีสวยเนี่ย อาจจะทำเป็น ไม้ประดับก็ว่าได้นะเพราะว่ามันมีดอกสวยงามนะดอกมัน ครับ สวยงาม จะเห็นว่ามัน เจริญเติบโตขึ้นมากทีเดียว จากที่เรามาปลูกต้นเล็กๆเพียงต้นเดียวจากตรงนี้นะครับ แล้วมันแตกขึ้นมา มากมายนะ เดี๋ยวจะไปดูว่า สรรพคุณของรางจืดนี่มันมี อะไรบ้างเอามาเพิ่มเติม เพิ่มเติมจากคราวที่แล้วที่ทำคลิปผ่านไปนะครับ ที่พูดถึงประโยชน์หรือสรรพคุณของรางจืดนี่นะครับประการแรกนี้บอกว่าใช้ถอนพิษ หรือทำลายพิษ จากยาฆ่าแมลง อันนี้ ท่านที่เคารพโดยพ่อพี่น้องที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ ที่หลายท่านก็มักจะใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ เมื่อท่านใช้ไปก็อาจจะมีโอกาสที่ จะได้รับสารพิษ จากยาฆ่าแมลงทีนี้เราจำเป็นที่จะต้องมี ว่านรางจืดนี้ไว้ คู่บ้านคู่สวนนะครับเพราะว่ามันจะสามารถ เอามาใช้เป็น ตัวยาที่จะมาถอนพิษ หรือสกัดกั้นพิษ ที่เกิดจาก สารเคมีที่เป็นยาฆ่าแมลงเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ สำคัญอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ เราเพียงแต่เอาใบรางจืดเอามาต้มมาดื่มกิน นะครับ ก็จะสามารถช่วยได้เป็นอย่างดีทีเดียวเกี่ยวกับการทำลายพิษจากยาฆ่าแมลงที่มันไปสะสมในร่างกายของพี่น้องที่เป็นชาวสวนชาวนานะครับนี่เป็นประการที่หนึ่งนะครับสรรพคุณประการที่สองนี่ก็คือการ ใช้แก้พิษจากการถูกแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับอันนี้พี่น้องชาวไร่ชาวสวนนะครับ มันอาจจะมี สัตว์ที่มีพิษมากัดต่อยไม่ว่าจะเป็นตัวต่อตัวแตนตัว <laughs> ผึ้งหรือว่าตัว พวกตะขาบตัวแมงป่องพวกนี้ครับ มันเป็นสัตว์มีพิษเพราะฉะนั้น ว่านรางจืดนี้จะช่วยได้นะครับท่านเพียงแต่เอาใบมันมาเคี้ยวมาประกบตรงแผลที่ถูกกัดต่อยนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์มากทีเดียวโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นชาวนาชาวสวนนะครับนี่เป็นการใช้ เกี่ยวกับการแก้พิษจากการถูกสัตว์กัดต่อยนะครับ สรรพคุณประการที่สามนี่คือใช้ถอนพิษจากยาเบื่อนะครับเช่นสุนัขหรือแมว เมื่อไป ถูกยาเบื่อมาเราก็สามารถที่จะใช้ว่านรางจืดนี้ใช้ถอนพิษ ให้สุนัขหรือแมวกินได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่สี่นี่ใช้ต้านพิษจากสารตะกั่วที่มีต่อสมองนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ทำงานเสี่ยงกับสารตะกั่วนี่ก็ ใช้ ว่านรางจืดเนี่ยจะสามารถช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ประการที่ห้านี่ช่วยบรรเทาพิษจากยาเสพติดนะครับอันนี้เหมาะสำหรับท่านที่ชอบ เสพยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นสุรา หรือจะเป็นยา อะไรก็ตามอ่ะที่เป็นประเภทสารเสพติดนะท่านที่ชอบสิ่งเสพติดเนี่ยเมื่อเสพเข้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมึนเมานะครับเพราะฉะนั้น ว่านรางจืดนี่ จะช่วยบรรเทาอาการเมา หรือช่วยถอนพิษจากยาเสพติดได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ ประการหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่อยากจะพูดถึงสรรพคุณของรางจืดก็คือเรื่องของการใช้ถอนพิษจากสุรา เขาเรียกกันว่าโรคพิษสุราเรื้อรังนะครับนี่ท่านผู้ใด ดื่มสุรามาจนทั้งดื่มมาจนชินจนกลายเป็นสิ่งเสพติดเป็นประจำกลายเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง ลองใช้ว่านรางจืดลองดูนะครับเอามาต้มมาดื่มกินลองดูนะจะช่วยทำให้อาการ ของโรคพิษสุราเรื้อรังของท่านเนี่ยเบาบางไปได้นะครับอันนี้ก็ทดลองดูนะครับนี่คือประโยชน์หรือสรรพคุณของว่านรางจืดที่มาฝากท่านที่เคารพวันนี้ ข้อควรระวังในการกิน ว่านรางจืดก็คือว่าอย่ากินติดต่อกันนานเกินไปนะครับ เช่นกินติดต่อนานกันเกินกว่าสามสัปดาห์อย่างนี้อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ ก็เรียนฝากท่านที่เคารพ นี่คือข้อคิดจิตใจจากส่วนนี้เอามาฝากท่านที่เคารพขอบพระคุณ ทุกท่านที่ตามชมช่วงนี้ขอบคุณครับ